แต่แต่ฝันนี้สองช็อตต่อกันเลยจากแต่กบนี้มีสองหัวมีสองหัว
ครับ
รอบสองนะครับแต่เลขทะเบียนรถก็ได้จดไว้กลัวลืม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับ ผมเมื่อนี้ผมมีแนวทางความฝันของอาจารย์สามารถกุฏิเฮียนมาฝาก เอฟ ซี นะครับล่าสุด อาจารย์สามารถนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับสองคืนติดคืนสุดท้ายนี่ฝันได้เป็นโตฝันแล้วก็แปลง่ายง่ายนะครับผมโอ้ยผมฟังความฝันแล้วใจผมละขึ้นนะครับ อยากจะเฝ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมโอ้โหตัวนี้นี่โอ้โหขึ้นมากน้ำเลยนะครับ เป็นตัวใดเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมน้ำกันนะครับ อาจารย์สามารถบอกว่าแปลง่ายมากนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ดวงเปิดนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับผมที่ได้สัมภาษณ์อาจารย์สามารถนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์สามารถนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ทางนี้
สวัสดีครับ ฝันดีฝันเด็ดแล้วครับเมื่อคืนนี้
พอดีย้อนแสง โอ้ฟันดีฟันเด็ดนะครับผม
ฝันดีฝันเด็ด
ดีฟันเด็ดแล้วนะครับ หลังจากที่ไปนอนเฝ้าแฟนนะครับผมอยู่โรงพยาบาลเนาะครับ
อ่าโรงพยาบาล
โอ้คืนแรกเห็นว่าผีมาตบข้อเดียว
ขึ้น อ่า ครับ
โอ้โห
ตบคอด้านนี้เลย
ครับ
นอนทีแรกก็นึกว่าพระ
ครับ
แบบเอียงตกมาใส่คอ
ครับ
ไม่ใช่พระอยู่ทางรักแร้ด้านซ้ายหมดทีนี้
ครับผม
ก็เหมือนประมาณรุ่นประมาณสามนิ้วแล้วมาตับทีนี้
อืม ครับผมถ้าเป็น
สะดุ้งตื่น
ถ้าเป็นมือก็สิมือเด็กน้อยประมาณนี้นะครับอืม
ครับมือเด็กน้อยดูๆแล้ว แต่เมื่อคืนนี้หลังจากก่อนจะเข้านอนก็ได้จุดธูปบอกทางภูมิเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นก็ให้ฝันดีฝันเด็ดก็จะเผื่อได้โชคได้ชัยขอตัวดีตัวเด็ดได้สามตัวสองตัว
ถ้าพูด ครับ ครับ
ก็ได้จริงๆเมื่อคืนนี้
อืม ครับผม
ได้จริงๆเริ่มแรกนี้ฝันฝันว่าเห็นกบกระโดดมา กระโดดมาแต่กบนี้มีสองหัวส่วนมาก
ครับ กบมีสองหัว
อ่ากบมีสองหัวหัวแรกหัวตรงนี้แต่ตัวหัวทางด้านข้างนี้จะแตกออกมาแบบนี้
อืม ครับผม
ไม่ไม่ใช่ตรงสองหัวแบบนี้
ครับ
เอ็นแบบนี้เลย
อ๋อ คือว่าอีกหัวหนึ่งมันตอกจากคอ
อ่าต่อช่วงคอออกมา
อืม ครับ
ทีนี้ก็จับมาใส่จานไว้
ครับ
จับมาใส่จานแล้วก็เอาขันครอบไว้ทีนี้ครอบไปครอบมาทีนี้เอ้าลองจับมาดูก่อนนะกบนี้เผื่อจะมีตัวดีตัวเด็ดอะไรทีนี้ที่ยังไงไม่รู้เหมือนกันจับไปจับมาก็เอ้า
ครับ
ปล่อยลงไปกับพื้น
ครับ
ดูไปดูมาทีนี้ดูก็คล้ายๆเหมือนเป็นตัวเลขที่สะดุ้งตื่นเลยทีนี้
อ๋อครับผม
สะดุ้งตื่นแต่แต่ฝันนี้สองช็อตต่อกันเลยจากกบ เริ่มแรกก็คุยกันอยู่ช่วงแรกเขาว่าเออเป็นกู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้คุย
ครับ
แต่ก็ฝันจริงๆฝันว่าเห็นรถเก๋ง
ครับ
รอบสองนะครับ
ครับ
รอบสองเห็นรถเก๋งไปประสบอุบัติเหตุ หัวทิ่มลงไปในคลองพอดีก็รีบเดินไปดูแต่ก่อนเดินนี้ตามหลักสัญชาตญาณของกู้ชีพนะครับก็ต้องไปถ่ายป้ายเลขรถไว้ก่อน
ครับ
ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุถ่ายเลขปุ๊บเราก็เตรียมไปปฐมพยาบาลคนป่วย
ครับ
คนเจ็บพอดีก็เห็นผู้ชายสองคนนะครับลากผู้หญิงขึ้นมาไม่ไม่ไม่ได้สตินะครับไม่มีสติ
ครับ
พอดีผมเดินไปเดินไปก็ไปปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจทีนี้เขาก็ฟื้นคืนมาเอ้ามายิ้มให้เฉย <laughs> ในความฝันผู้หญิงคนที่หมดสตินะ
อืม ครับ ครับ
ยิ้มให้ทีนี้แต่เลขทะเบียนรถก็ได้จดไว้กลัวลืม
อ๋อ อาจารย์สามารถจดไว้
จดไว้แล้ว
อ๋อแปลว่า
นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูเลย
แปลว่าตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมานี่จดไว้เลย
อ่าตื่นขึ้นมาจดไว้เลยกลัวลืม
โอ้โห ได้เป็นตัวนะครับผม แล้วก็กบสองหัวเด้อแปลวนะครับผม ใหญ่ผมแปลเดี๋ยวชื่อสิว่าแปลเซ็ตของเจ้าของมักนะครับผม เอาแปลเอาแปลเอากบสองหัว
นี่นะครับกบสองหัวมันรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับนี่กบสองหัวตัวนี้หัวแรกตัวนี้หัวอยู่ข้างๆนี่กบลักษณะแบบนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่ดูกบ อ๋อครับผม อืม
นี่ครับตัวเลขที่ถ่ายในความฝันนะครับป้ายทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุเป็นรถเก๋ง
ครับ
นี่นะครับนี่
อืม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์นิ่งๆก็ได้ครับ
ชัดป่ะครับ
จับจับนิ่งๆไว้เดี๋ยวผมซูมหานะ
นี่
อ๋อ เนี่ยนะครับผม
นี่แหละในความฝัน
โอเค ทะเบียนรถ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ
อ่าครับ
ฝันตอนแรกคือเห็นกบ
เห็นกบ
สองหัว
อ่ากบสองหัว
บานนี้ช็อตที่สองนะครับ คืนเดียวกัน ฝันว่าได้ไปกู้ชีพกู้ภัยรถหัวปักลงด้านล่าง
ครับรถเก๋งประสบอุบัติเหตุตามหลักสัญชาตญาณของกู้ชีพนี้ก็ต้องไปถ่ายรูปทะเบียนรถไว้ก่อน
ครับผม
ก่อนจะไปช่วยคนเจ็บคนป่วยนี่แหละทะเบียนรถที่
ครับ ทะเบียนรถ
ถ่ายในความฝัน <laughs> นี่นะครับ
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
นะครับผม
อ่านี่แหละแต่กบ
อันนี้
แบบนี้นะครับกบสองหัวลักษณะแบบนี้เลย
กบสองหัว โอ้ไม่แน่อาจจะมีตัวนั้นบนตัวนี้ล่างประมาณนั้นเนาะ
ครับก็
อ่า ชุดหนึ่ง
ครับ
หรือว่าจะเป็นวันศุกร์หรือเปล่าเนี่ย วันศุกร์เนี่ย วันนี้วันศุกร์นะ มีข้ามโขงใครจะข้ามโขงก็ข้ามได้นะครับผม
อ่าวันนี้วันศุกร์อ่า นี่แหละ
เพราะว่ามันมีสี่ตัว เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ่ากลัวกลัวกลัวจะลืมก็เลยสะดุ้งตื่นมาจดไว้เลย
นะครับ อ๋อจดไว้เลยนะครับ
ตัวเลขเนี่ย จดไว้เลยกลัวจะลืม
อาจารย์สามารถเขียนไว้ด้วย
ก็คล้องจองกับกบกบก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> กบก็เป็นเก้าพอดีทะเบียนรถฝันครั้งที่สองต่อต่อเนื่องจากกบนี้ก็เป็น
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ๋อ
นี่แหละ
นี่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 
เนี่ย
กบสองหัว
อ่ากบสองหัว
โอ้แปลง่ายอยู่เด้อครับคันแม่นผมผมก็สิว่าเก้าสองทันทีเลย
นี่แหละ
หรือว่าผู้ใดสิว่าหัวหกหัวห้าก็ค่อยว่ากันนะครับผม
นี่แหละก็เลยวาดไว้เลยกลัว
อ่า
จะจำไม่ค่อยได้ทีนี้ก็เลยวาดไว้เลยสะดุ้งตื่นมาจดไว้เลยทีนี้
อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ เราสรุปตรงสุดท้ายู
เดี๋ยวต้องไปด กุฏิเฮียนก่อน
อ่าดูกุฏิเฮียนก่อน
นะครับ ถ้ากุฏิเฮียนออกมาตรงกันกับชุดนี้เราก็สามารถสรุปได้
ครับ
นะครับผม อ่า ชุดนี้เป็นชุดฝัน
ชุดฝันที่โรงพยาบาล
อ่า ครับผม
ฝันที่โรงพยาบาล
ฝันก่อนไปขอโชคขอลาภนะครับ ปกติอาจารย์สามารถที่ฝันตอนที่ว่าไปขอแนวทางจากกุฏิเฮียนมาแล้วกลับมาฝัน
ครับ
แต่นี้ฝันก่อน
อ่าฝันก่อนนะครับ
นะครับผมอ่าฝันก่อนบ่แน่ครับผม ไม่แน่
แต่ชุดก่อนนี้ผมก็เคยฝันแม่นนะครับเดี๋ยวเท้าความช่วงดอนปู่ตาปู่ทองมาดังๆนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนั้น วัด อะไรเนาะ
โรงพยาบาลนะ
วัดหนองบัวบานแต่
ครับ
แต่ชื่อวัดเขาวัดอะไรเนาะวัด ที่จำไม่ได้ที่ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เขาบูรณะปีนั้น
ครับ
ผมก็ได้ลงไปในบ่อช่วงช่วงกลางวันแบบนี้แหละลงไปในบ่อที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ ครับ
เอาวัดศรีสว่างวง
ครับ
ได้ลงไปอ่า
ในฝันนะครับ หรือว่าลงจริง
ไม่ให้ไม่ อันนี้ช่วงกลางวันได้ลงไป
อ๋อครับ
แต่ช่วงกลางคืนมา ฝันว่าได้ลงไปทีนี้อุ้มตัวเลขขึ้นมา อุ้มตัวเลขสี่หกขึ้นมาปีนั้นก็
อ๋อ
ตอนค่ำผมก็ไปลุ้นอยู่หน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยก็ออกมาจริงๆว่าอุ้มตัวเลขขึ้นมา
ครับ ครับ อ๋อครับผม
<laughs> ก่อนนี้ก็ฝันแม่นครับ
อ๋อถ้าฝันนี้ก็เคยออก
อุ้มตัวเลขขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยเลขสี่หกหกสี่ปีนั้น
อืม ปีนั้น
นั่นแหละก่อนนี้ก็ฝันแม่นนะครับเท้าความไปที่ทุกว่าหลายปีแล้ว
ถูกเลย อืม
ตั้งแต่ช่วงดอนปู่ตาปู่ทองมาดังๆครับ
ตั้งแต่สมัยดอนปู่ตาดังแบบดังทะลุโลกว่าก็ได้
ครับอ่าดอนปู่ตาดัง ครับ ครับ
นะครับ ใบลอตเตอรี่ไม่ต้องไปถามหาราคานี่โอ้โห
ครับ
สูงเฉียดฟ้านะครับผม
นั่นแหละ และช่วงนั้นแหละครับ
ครับ
ทีนี้ก็แนวทางความฝันนะครับท่านผู้ชมเผื่อไปตรงกับตัวเลขที่อยู่ในใจของท่านผู้ชมก็
อ๋อ ครับผม
ไป
ไปหยิบจับได้นะครับ
จับหยิบจับลอตเตอรี่ได้
หยิบจับลอตเตอรี่ได้ นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง
ครับเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ วันนี้อาจารย์สามารถก็จะ วันนี้อาจารย์สามารถก็จะไปขอโชคที่กุฏิเฮียน
ครับกุฏิเฮียนอ่ากุฏิเฮียนก็จะต่อเลยครับทีนี้
นะครับผมอ่ะ วันนี้นะครับ วันศุกร์วันนี้ไปแน่นอนนะครับผมลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ ครับไปเนี่ย
ที่กุฏิเฮียนนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมของอาจารย์สามารถนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางความฝันนะครับ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายหรือว่ารอ กุฏิเฮียนนะครับ หลักๆเราก็ลุ้นที่กุฏิเฮียนนะครับผมถ้าตรงกันกับความฝันเราก็โอ้โห ก็ หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผมย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ